โอ้
ไม่ค่อยได้ล้างเราใช้อ่ะ
โอ้ ค่าตัวล้านสี่
ล้านสี่
ไม่มีดอกเบี้ย
ไม่มีดอก
โอ้ แสดงแสดงว่ารักษารถดีมากครับพี่สองปีแล้ว
โอ้ยพี่ใช้หยาบ
ขนาด ขนาดเราผมเห็นอ่ะ
บูบี้หมดแล้วพี่ใช้มันไม่ค่อยได้นั่น
มันก็เป็นเครื่องของของอะไรครับพี่
ยันมา
ของเครื่องของยันหนังมันก็
เก้าสี่ วี ที เอ็น
มันก็เป็นเครื่องรถขุดโดยแท้เลยเหมือนกันอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ โอ้ พี่ รถขุด อ่า
พี่ใช้รถรถรถหยาบ
ZoomLion เนี่ย เครื่องยันมา
ใช้ ไม่ค่อยถนอมบางจังหวะมันงานมันเขาเร่งไง
ครับ ผมก็เพิ่งไปมาไองานไอเมื่อกี้นี่ก็ไปอีก
อืม
เนี่ยครับ แซด อี หกสิบ อี ขีดสิบ อ๋อเห็นขุดร่องเมื่อกี้เนี่ย พี่อะไรนะครับพี่ผมลืม
พี่จักรครับ
พี่จักร
อืม
อืม โอ้ใช้มาสองปีแล้วครับพี่
สองสองปีอะ
สองปี หนึ่งจุดสี่ล้านไม่มีดอกเบี้ย ส่งงวดสองหมื่นกว่าบาท ก็เหลืออีกสองปีแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วใครเป็นคนแนะนำครับพี่ตอนแรกพี่จักร
พี่ตอนตอนตอน แรกอ่ะพี่ จะเล่นเพราะว่าบ้านเรามันงานมันอยู่ที่
ครับ
งานไซส์เล็ก
ครับ
ตอนแรกจะเล่นของบ๊อบแคทอ่ะ
เอาบ๊อบแคทของอเมริกา
อ่าติด ติดติดต่อกับเซลล์
ครับ
เซลล์น้องยุ้ย
อ่าครับ
อ่าแกขายอยู่ตอนนั้นของลีดเวย์อ่ะ
ครับ
แกขายอยู่คู่กับสมิธโตโม่
อ่ามามาคู่กันกับอ่าซูเปอร์โมนะครับพี่
ก็ อ่า พอดีเห็นตัวนี้เข้ามาก็เลย
ครับ
ก็เลยลองติดต่อไปหาเซลล์ดู
ใช้มาสองปี
เละแล้วล่ะ
แต่ก็ใช้งานดีกับปัญหาก็ไม่ค่อยมีนะครับพี่
<laughs> ไม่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 นั่นครับ
ถ้าจะมาใช้จริงๆก็คืออ่าครับ เนี่ยครับ
บางบางค่ายบางค่ายของพรรคพวกที่เอามา
ชุดล่างไป
ใช้ สิ้นเปลืองก็ไม่เยอะอะ
อ่าครับพี่
ที่ที่ใช้
เนี่ย ราคาเท่ากับสามตันของคูโบต้าละ
อืม
<laughs> แต่คุณภาพ ขนาดต่างกันยิบเลย
โอ้คนละคนละนั่นครับ
ขนาด
เนี่ยพวกปาล์มพวกเนี้ยพี่ล้ม
เนี่ย โอ้ผมก็เพิ่งเจอเจอตัวจริงเนี่ยผมก็เนี่ยครับ
พี่ยังทำอยู่ในนี้หลายวันมาทำนะพี่
ครับ
ถ้าว่าง ก็ได้แนะนำพวกพวก
อ๋อ ครับ โอ้นี่แหละครับมาเจอแล้วมาเจอแล้วมาเจอจริงๆระบาดเนี่ยเนี่ยครับ ZoomLion
ควันมันอ่ะจริงๆควันมันไม่ใช่สึกนะ
ครับ
มันมันมันแค่แค่เนี้ยแต่ว่า
ครับพี่จักร
พอหน้าแล้งอ่ะทางทางทางใต้บ้านเรามันดินมันแข็ง
ครับ
ขุดไม่เข้าพี่เลยใช้เหล็กแหนบมาทำ
เอามาทำเองเลยครับพี่จักร
ทำเองเชื่อมเข้าไป
เนี่ยครับนี่นะเดี๋ยวให้ดู ดูอาร์ม ตอนแรกก็ตกใจนึกว่ารถใหม่เลยที่รถสองปีแล้ว โอ้
โอ้ยเละ
เนี่ยครับดินทรายด้วยแท็กยังตึงเหมือนเดิม
ไม่ไม่ได้อาบน้ำมาสองเดือนแล้ว
นี่ โอ้ สภาพพันห้าพันหก ตัวเดิน ดูยังเหมือนเดิม โอ้ ต้องถามคนใช้จริงเนี่ยเนาะเราก็ไม่เคยใช้เราก็คิดว่าโอ้ ไม่กล้าไม่กล้า
ใช้ใช้ใช้
เหยียบดูละ เนี่ยไม่มีปัญหาเลยโอ้ นี่แหละเกือบได้เป็นเขยตอนแรก ก็ติดต่อพ่อตามาครับทีนี้ผมก็
อืม
คือเราก็มีความกลัวแหละกลัวกลัวเรา ต้องมาเจอเองบาดเนี่ย นี่ครับ
ทีมทีมช่างทีมนั้นเขาก็เก่งที่สุราษฎร์อะ
อ่า อ๋อสนับสนุนดีครับอยาก
service เต็มเต็มที่ครับ
ครับพี่
อ่า
เนี่ยครับ ภายใน เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ดู
อย่างรกเลย
โอ
ไม่มาถ่ายให้เตรียมรถไว้ก่อนว่า
้ ครับ โอ้จะเข้ามาแล้วครับพี่ยักษ์ตอนแรก เนี่ยครับให้ดูคร่าวๆก่อนวันนี้นี่ โอ้ ถือว่าน่าสนเลยรถขนาด หกตันเจ็ดตันเนี่ย
พี่ออกรถตอนนั้น ออก ก็เขาตั้งยอดมาล้านสี่ถ้วน
ครับ
ๆระวังเงินดาวเท่าไหร่ที่เหลือก็ผ่อน
ครับ
ไม่มีดอก
ครับ
เดี๋ยวนี้ออกซื้อง่ายกว่าเมื่อก่อนอีก
ครับ
เพราะว่าตอนตอนเขา นำเข้ามาใหม่ๆมันต้องมีตัวแทน จากไฟแนนซ์ใช่ครับ
ตัวแทน อ่าครับพี่
ครับเป็นตัวแทนที่จัดของกรุงเทพแกน
ครับ
จัดจัดตอนนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้ ZoomLion เขามี leasing เองแล้ว
อ่าครับพี่จักร
อ่า ครับ
โอ
เป็น้เป็น leasing เองซื้อง่ายด้วย
โอ้นี่แหละไม่เห็นกับตาแล้วบัดเนี่ย เนี่ย นี่เด้อ แซด อี หกสิบ อี ขีดสิบ หกตัน โอ้เนี่ยครับ สามสิบหกจุดสองกิโลวัตต์แรงปัดเนี่ยเจอเองแล้วเจอเองแล้วเจอกับตัวแล้วบัดเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ขุดอีกหลายวันนะครับพี่จักร
ครับ มันต้อง ต้องขุดให้เขาหกหกร่อง
อ่าครับพี่
หกร่อง หกร่องพี่เพิ่ง ร่องสองยังไม่เสร็จเลย
อ๋อนี่ล็อกนี่แหละตัวอย่างครับวันนี้นี่แหละ เพิ่งมาเพิ่งมาวันแรกเลยนะครับเจอพี่จักรนี่ครับ
เนี่ยร่องร่องร่อง
เดี๋ยวทำคลิปทำอะไรให้ชมอีกนะครับให้คร่าวๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมาเจอตัวจริงแล้วZoomLion ต้องมาถามคนใช้จริงนี่แหละ นี่แหละ อยู่ที่คนใช้นะครับโอ้ แต่ฟังดูทั้งแท็กทั้งโซ่เนี่ย ขนาดอยู่ในดินทรายยังตึงปิ๊กเลยไม่มีขยับเลยเนาะนู่น อืม ก็ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรตุกติก
ไม่ครับไม่ครับ เรื่องเรื่องเหล็ก
ฝ่ายฝ่ายช่างฝ่ายอะไรก็สนับสนุนเต็มที่ครับพี่
เหล็ก เหล็กดีมากครับ service ชัวร์เลย
แล้วพี่เข้า พี เอ็ม ถึงกี่กี่กี่ชั่วโมงครับพี่
พี เอ็ม ห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ไออ๋อรับประกัน พีเอ็มใช่ไหม
อ่ารับประกันนะครับ
สี่พัน
โอ้โห สี่พันเท่ารถใหญ่เลย
สี่พันชั่วโมง
โอ้โห รถรุ่นเดียวกันเนี่ยไอ้ถ้ารถทั่วไปยี่ห้อทั่วไปพันกว่าพันก็หมดแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้สี่พัน
สี่พัน เขาก็คงคงคิดว่าของเขาดีแหละ
ครับ อ่าครับพี่
เขาถึงกล้าการันตี พี เอ็ม สี่พันประกันสองพันชั่วโมง
ครับ
สองพันชั่วโมงหรือหนึ่งปีนะ
ครับพี่จักร
อ่า
ครับ โอ้ โอเคครับผมนะครับเดี๋ยวจะจะทำคลิปให้ชมกันอีกนะนะครับการทำงานด้วยนะครับเนี่ยครับมา เบื้องต้นก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้เห็นแล้วบาดได้เห็นตัวจริงของ ZoomLion และ ZE หกสิบ อี นะครับขีดสิบนี่อยู่ร่องปาล์มนะครับกำลังขุดร่องอยู่นะครับกับพี่จักรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ